ใส่นะ
เออ
เนี่ย
โอ้อย่างนี้ผ่านเลยนะ
มันยังไม่ได้วันด้วยไง
เออแต่ว่าต้องเกี่ยวมันติดสงกรานต์นะ
ถ้าได้วันมัน ครับ ครับรถรถเขาติดคิวเยอะไง
โอ้โหพี่น้องครับ นี่คือผลงานครับ หมักเทนเดอร์เราได้ เอ็น พี เค แล้วเนาะใส่ใบหยกลงไปบำรุงอีก
ครับ งามจริงงามจริงครับ
เออแล้วก็ฉีดกิ่งทองทางใบอีก
ครับ เอางี้สามรุ่นสุดท้ายนะ
อ่า
ที่ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกนะ
ครับ
ยันข้าวตัวนี้นะฉีดสามครั้งอีกสามครั้งผมไม่เคยใส่
ครับ
เพี้ยกระโดดไม่เคยใส่หนอนม้วนใบเลยใช้แต่ไอ้นี่กิ่งทองกับแคลเซียมสองตัว เนี่ย
รู้เรื่องเลย
ครับรู้เรื่องเลย
สนิทเลย
ครับแคลเซียมเนี่ย
โอ้โห
มันถึงได้แข็งแรงแล้วก็ผมว่ามันถูกเลยมันถูกถูกชุดเลย
ถูกชุดเลยนะ
ถูกชุดเลย
ถูกชุดด้วยแล้วก็ต้นทุนต้นทุนเป็นไงนะ
เออ ต่ำนะครับต่ำ
ต้นทุนต่ำมาก
ครับมันไม่มันไม่ไม่ไม่เยอะแยะเลย
เออ
อ่า
อัน
คนฉีดยังบอกครับทำไมเอามายามาน้อยจังแล้วทำไมไม่ผสมยาฆ่าแมลงเลยล่ะผมบอกผมมั่นใจ พอลองลองดูแล้วไม่มีแวกดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ใบ
ก็ก็ไม่ใช้
แล้วใบแล้วขนาดรวงก้มหมดแล้วเม็ดใส่แล้วใบยังสะอาดนะ
อ้าใบ ก็ใบเนี่ยดูดิใบยัง
ใบสะอาด สดอยู่เลยนะ
อ่าสดอยู่เลยครับ
อ๋ออันนี้คือสมบูรณ์
ครับ
โอ้โหอันนี้รอบนี้
ก็นี่จะเกี่ยวนะจะเกี่ยวตอนนี้ถามว่าวันมันจะขาดไปสองวันเท่านั้นนะธรรมดานะฮะ
เออ เดี๋ยวดู
ใบเออ
เดี๋ยวดูว่ารอบรอบรอบที่แล้วสิบเศษใช่ไหมเดี๋ยวดูรอบนี้
เนี่ย ครับเสร็จเสร็จ ครับรอบนี้ผมเนื้อฝ่า
เยอะกว่าแน่นอนเพราะมันเนื้อเนื้อกว่ารอบที่แล้ว
ผมว่าเนื้อฝ่า เนื้อฝ่าเนื้อฝ่าครับ
อ่าอันนี้ของเราพันพันดูรวงเนาะชัดเจนเลย
<laughs> เออ
โอ้ย
เออ
โหพี่น้องครับไหลโจกโจกนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับแปลงนี้แปดไร่สองงานครับ อีกแปลงหนึ่งที่เราถ่ายหัวคันนาเมื่อกี้นะครับพี่น้องตอนนี้รถเกี่ยวมาลงแล้วนะครับเกี่ยวไปร้อยเดียวนะครับพี่น้องครับ โอ้โหมันเป็นตาสอน เหลืองเป็นทองนะครับนี่คือทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ อ่า แต่เจ้าของนากะไว้แล้วครับแปดไร่สามงานยังไงสิบเอ็ดตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อีกแปลงหนึ่ง บางปะมาสุพรรณบุรีของพี่สานิต อ่าเนื้อที่แปดไร่เนาะพี่เนาะแปดไร่
แปดไร่สามสองงานประฟา
อ่าแปดไร่สองงานกว่า
ครับ
รอบที่แล้วได้สิบสิบเท่าไหร่ครับ
สิบตันเศษครับ
สิบตามเศษว่าดีแล้วแต่รอบนี้ดีกว่า
ครับ ครับ น่าจะดีฝ่าเยอะครับ
ดีกว่าเยอะ
ครับ
แต่แปลงเมื่อกี้เล่นไปแล้วนะ
<laughs>
แน่นอนเลยห้าสิบ
ครับครับ
แน่นอน
ฮะ
นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเกี่ยวเนี่ยนะมันเขียวหน่อยผมก็จะเอาแล้วเพราะว่ารถรถเขาไม่ว่าง
เอาแล้วเนาะ อ่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวสาดกล้องให้ดูครับพี่น้องครับอ่าถ้าถ้าลักษณะแบบนี้พี่คือข้าวมันสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์แต่ว่ายังยังกำหนดมันวันมันยังน้อยไปหน่อยครับ
อ่า กำหนดวันมันน้อยไปนิดนึงแต่เราก็ต้องเอาเนาะ
ฮะ ครับเก้าสิบเองธรรมดามันตั้งเก้าสิบห้ากำลังดีตอนนี้ว่ารถเขาพอติดช่วงสงกรานต์เขาเขา
เก้าสิบเอง หยุด
เขาจะหยุดด้วยแล้วก็งานเขาจะข้างเขาบอกถ้าเอาก็เอาถ้าไม่เอามันจะช้าเขาผมก็เอา
อืม โอ้อย่างนี้นี่คือเนื้อเนื้อเลยนะ
เนื้อเม็ดใสอ่ะ
เม็ดใส่แล้วออกแล้วออกสองชั้นสามชั้นเลยนะ
เม็ดใส เออ ผมเอาไปที่โรงสีไม่ใช่โรงสีทากรเขาบอกว่า
เออ
เอ๊ะข้าวคนอื่นทำไม เปลือกไม่บางอย่างนี้นี่ทำไมเปลือกบางอืม
น้ำหนักมันมากแล้วแป้งมันเยอะนะ
อ่าใช่เขาบอกเปลือกบางดูเม็ดใสเลยเขาบอกดีและราคาเห็นเขียวๆเงี้ยผมยังได้เก้าพันขึ้น
เออ โอ้โห
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่สานิตบอกกับชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พี่น้องเราหน่อยครับว่า ใช้อะไรแล้วก็ทำไมวัชพืชไม่มี
มีน้อยครับ
มีน้อยผลผลิตได้ต้นทุนลดเพราะอะไรนะครับให้พี่สานิตบอกกับพ่อแม่พี่น้องเราเลย
ครับ
นะครับ
ผมใช้ก็ใบหยกนี่นะครับหมัก หมักฟางแล้วก็
หมักฟางด้วยเทนเดอร์
ครับ
อ่าแล้วก็หว่านใบหยก
ครับหว่านใบหยกแล้วก็ฉีด กิ่งทองสามครั้งเหมือนกันฉีดพร้อมๆกันที่ที่ที่เกี่ยวนั่นนะ
พร้อมๆ อืมก็คือ พูดง่ายๆก็สามสหายเลย
ครับ
เทนเดอร์กิ่งทองใบหยก
ครับครับ
อัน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 นี้ไม่ใช่อันนี้ไม่โมนะ
โอ้ไม่อะ
อันนี้ของจริงเลยนะ
ครับของจริงเลย
นี่คือ ต้นทุนที่ลดลง ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับ
เจ้าของนาทำเองกับมือทำนาทำเยอะไหม
เออเจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบกว่าไร่ เยอะนะเจ็ดสิบกว่าไร่เนี่ย
อันนี้เกี่ยว
โอ้โหเนี่ยครับพี่น้องครับเดินไปรอยเดียวเนี่ยแล้ววนกลับมาเต็มหมดเลยสองคัน โอ้โหเนื้อ โอ้โห เป็นตาสะออน ครับเทแล้วเทแล้ว เทแล้วครับ อันนี้ดูรวงครับเดี๋ยวให้ดูรวงใกล้ๆเนี่ยครับพี่น้องครับ โอ้โห อ่า เนี่ยครับเกี่ยวไปนิดเดียวเต็มหมดแล้วสองอุ้ม ห้าตัน
แล้วแล้วอ้าว แล้วแล้วผมก็จะเอาเทเดอร์หมักเลย
อืมโอ้โหพี่น้องครับ โหนี่รวงข้าวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมันสวย
ชายนี้ผมไม่กล้าตัดหญ้าครับเพราะตัดแล้วมันจะล้มเนี่ยผมเลยเอาหญ้ากันไว้กันไว้ให้พอลาล้มมันจะปะทะหญ้าไว้
อ๋อ
ไม่ไม่งั้นมันจะมาปิดถนนแล้วรถก็จะย่ำผมก็เลยปล่อยเลยธรรมดาผมจะตัดสวยเลย
เออก็ก็คืออ๋อที่มันล้มมันน้ำน้ำหนักมันเยอะนะ
น้ำหนักเยอะแล้วก็ อ่ามันแล้วจะล้มทุกปีนะมาปีนี้ผมก็เลือกแต่ต้นจะแข็งกว่าทุกปี
เออ
ค่อนข้างจะแข็ง
ต้นแข็งต้นแข็งใบหนานะ
ครับ
ใบสากแมลงแมลงทำไม่ค่อย
ไม่มีเลย คน มาเดินมาฉีดยาบอกโอ้โหทำไมต้นแข็งจัง
โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ